เยี่ยม สวัสดีค่ะทุกคน ใครปลอมตัวมาบ้านเราวะเนี่ย เหมือนปลอมตัวมาเลยเปล่า นี่ไอตัวร้าย หนาว ถอดแว่นก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะจำไม่ได้เฮ้ยใครปลอมตัวมา หนาวมากนะคะแต่ต้องเปิดประตูหน้าต่างนะเพราะว่าเวลาที่เราทำอาหารที่มีกลิ่นแรงนะคะกลิ่นมันจะอบอวนอยู่ในบ้านเนาะเพราะฉะนั้นต้องเปิดประตูหน้าต่างให้กลิ่นมันระบายออกไปไม่งั้นเหม็นนะคะ ทนหนาวกันหน่อย หอมเอาใจลูกสุดๆเลยนะนี่ คราวนี้นะคะก็จะมาจัดการทอดไก่นะคะอันนี้เป็นปีกไก่ที่กุ๊กไก่หมักน้ำปลาน้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยไว้แค่นี้เองนะคะหมักข้ามคืนนะจะมีปีกบนนะคะแล้วก็ปีกกลางหั่นครึ่งแล้วก็มีปลายปีกด้วยนะคะปนกันไป ทอดเสร็จแล้วยั่วมากมาชิมเลยดีกว่า โอ้โหหอมโอ้ย โอ้ยแล้ว หมูหอมนะก็กรอบสุดๆ น่ากินเวอร์คราวนี้โรยหัวหอมเจียวลงไป
สวัสดีค่ะทุกคน
ขอโทษนะแม่ต้องเปิดประตูหน้าต่างไว้ไงไม่งั้นเดี๋ยวมันไอ้นี่ มันเหม็น อ่ะจัดการเลยลูกลูกกินที่เนื้อๆนะอย่าแย่งปลายปีกแม่นะอย่าแย่งอันนี้ของแม่นะ เนี่ยอันนี้ห้ามแย่งเฮ้ยช่วยหกช่วยหก
แม่กินคนเดียวอ่ะเนื้อติดกระดูก
เออไม่มีใครกินหรอกอันเนี้ย ป๊าป๊ามาแล้ว
Ciao, ma che fa il giubbotto?
เอาฟรี
Eh? A freddo?
Perché ho lasciato ho acceso ora.
Sta Acceso il riscaldamento, su è chiuso.
Perché sì, perché prima l'ho lasciato la porta aperta quando ho cucinato.
Ah, perché tu hai fritto, eh.
ใช่
Senti, c'è un cosino, io un dolcino lo metto là sopra, se te lo vuoi mangiare.
อร่อยดีครับ
แม่ใส่น้ำปลาเป็นกระบุงเลยอะ
จริงเหรอ
แต่ไม่ใส่เกลือนะ อย่ารีวิวหอมทอดเลย พอรู้ว่าทอด ใช่ป่ะ ครั้งนี้กรอบอร่อยไหม หวานด้วยเนาะ หวานมากเลยอะ
ไม่ใส่อะไรไปบ้างนะ
น้ำปลา
อืม
น้ำมันหอย แล้วก็
อืม
พริกไทย
Oh, ma mi fa parlare anche me? Tutte le volte che apriamo il bocca.
โอ้
Oh!
Sto parlando con lei.
Sì, appunto, quando tu ti sfermavi io provavo a parlare, ma te, oh, sembrava come lo facessi apposta.
Aspetta.
Oh, che mi vuoi far parlare a me? Oh, ma che vuoi parlare altro che te? Ma l'ha visto o no? Oh, tre, quattro volte, mica una. Ma poi guardi.
Allora, dimmi.
Allora, tu mi fai ragionare, sto per parlare te. Oh, perché?
Non ho finito la frase, non ho finito la frase, sto parlando con lei.
Eh, no, tu hai finito, se no io un po' là.
Ora ho finito, allora dimmi, che volevi dirmi?
Hai fatto anche quello piccante? Vai, poi stasera
เอาคืนไง เอาคืน
ce lo metto.
ปกติป้าพูดตลอดเลยใช่ไหม เออแม่แย่งพวกเราพูดเนาะ
เอาไปซื้อ
เออป้าพูดเยอะ โดนแย่งมั่ง แล้วแบบขัดใจขัดใจ
No, tu l'hai detto, no, tu l'hai detto, no del Corriere.
หอมเจียวนี่แม่เจียวเพื่อลูกเลยนะ กินแบบว่าให้ตดคละคลุ้งในห้องนอนให้จีโน่
อืม
กับเชอรี่ดมเลยอะ
ขอบคุณครับ
แมวจะได้รักไงหวานปิดคลิปให้แม่ด้วยนะ
ยังไงอะ
ลาคุณผู้ชมไง
อ๋อนึกว่าปิด
<laughs> ไม่ได้ปิดโทรศัพท์ แม่ไปล้างมือก่อน คุณแม่สวัสดีนะคะ
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มีแม่ทำไอ้นี่อยู่ข้างหลัง
แล้วจีโน่ทำท่าอะไร จีโน่ ทำยังไง
หลง
ไหนสวัสดีครับเด้สวัสดีครับทำไง สอนไม่จำนะเอง ไหนสวัสดีครับก่อนเร็ว